สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจกันนะครับในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ย้ำว่าคนจนต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาและรัฐบาลก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับทุกหน่วยงานก็ร่วมกันขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการร่วมงานเสวนาถามมาตอบไปเพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมนะครับในหัวข้อลดความเหลื่อมล้ำยกระดับสวัสดิการนะครับร่วมกับศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแล้วก็อีกหลายท่านนะครับในการเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้นะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้เครื่องมือสำหรับการค้นหาคนจนแบบมุ่งเป้าหรือว่า ที พี แมป เนี่ยนะครับมีเป้าหมายครัวเรือนตั้งแต่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือนทั่วประเทศแล้วก็ตรวจสอบปัญหาใน ห้า มิตินะครับได้แก่มิติด้านสุขภาพมิติด้านความเป็นอยู่มิติด้านการศึกษามิติด้านรายได้แล้วก็มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐโดยมีทีมพี่เลี้ยงเนี่ยปูพรมลงพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของครัวเรือนยากจนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องแบบ intensive care นะครับเปรียบเหมือนครูที่สอนนักเรียนซึ่งก็มีทั้งนักเรียนที่สามารถเรียนผ่านเกณฑ์และก็เรียนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับโดยนักเรียนที่เรียนไม่ผ่านเกณฑ์นั้นอาจจะมีปัญหาต่างกันนะครับครูก็จะใช้วิธีติวหรือว่าสอนเพิ่มพิเศษเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยสามารถเรียนได้ผ่านหมดตามเกณฑ์เป้าหมายนะครับซึ่งก็เป็นการให้โอกาสในการพัฒนาและก็ให้การดูแลแบบใกล้ชิดด้วยนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าสำหรับกลไกในการขับเคลื่อนรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าสจพเนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแต่ละครัวเรือนโดยกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีกลไกการทำงานขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ผ่านศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครด้วยรวมไปถึงระดับอำเภอนะครับซึ่งทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนในระดับพื้นที่นะครับเป็นทีมปฏิบัติการระดับตำบลแล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานระดับพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยทีมปฏิบัติการตำบลแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะลงพื้นที่แบบเคาะประตูบ้านนะครับสำหรับครัวเรือนยากจนจากฐานข้อมูลตามระบบ ที พี แมป แล้วก็มีการจัดทำแผนครัวเรือนร่วมกันระหว่างทีมพี่เลี้ยงและครัวเรือนโดยใช้หลักร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหา จากนั้นทีมปฏิบัติการตำบลก็จะทำหน้าที่จัดทำร่างแผนการแก้ไขปัญหาเป็นรายครัวเรือน แล้วก็ให้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอนะครับ บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในทุกด้านนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ได้ร่วมกับครัวเรือน โดยจะแก้ไขปัญหาให้เสร็จสิ้นในระดับอำเภอเพื่อสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังบอกกล่าวด้วยนะครับว่ารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้ให้นโยบายว่าการแก้ไขปัญหาทั้งหมดทุกมิติเนี่ยต้องทำโดยทุกหน่วยงานนะครับ ไม่ใช่เพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือกระทรวงมหาดไทยเพียงหน่วยงานเดียว โดยจะมุ่งเน้นที่การแก้ไขปัญหาระดับอำเภออย่างเช่น ปัญหาด้านสุขภาพเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องแก้ไข หรือปัญหาด้านการศึกษาเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้แก้ไข โดยให้ใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงแรงงานกันบ้างนะครับ ที่เร่งสร้างกำลังแรงงานสมรรถนะสูง ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้ด้อยโอกาสมีงานทำ แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ด้วยโครงการ สาม ม นะครับ มีงาน มีเงิน มีวุฒิ แล้วก็มีตำแหน่งงานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัตรานะครับ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ที่งานมหกรรมสร้างคนสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี นะครับ ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการ สาม ม นะครับ มม้าเนี่ยนะครับ ก็คือมีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่มนะครับ ระหว่างกรมการจัดหางาน สถาบันการศึกษา สี่ แห่ง แล้วก็สถานประกอบการภาคเอกชนจำนวน สิบสาม แห่ง แล้วก็ได้มีการเปิดงานมหกรรมสร้างงาน สร้างอาชีพสู่ อี อี ซี นะครับ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือว่า อี เทค โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกนะครับว่าในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับสนับสนุนการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนในรูปแบบประชารัฐ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประเทศนะครับ ซึ่งโครงการ สาม ม นะครับ ก็คือมีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการร่วมกันในรูปแบบประชารัฐนะครับ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ระหว่างการทำงานนะครับ ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ด้านสถานประกอบการ ก็จะมีกำลังแรงงานที่มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการ สามารถพัฒนาธุรกิจได้อย่างยั่งยืนด้านสถานศึกษาก็สามารถกำหนดหลักสูตรการศึกษาให้เหมาะสม และก็ตรงตามความต้องการนะครับของประชาชน ผู้ต้องการมีงานทำ แล้วก็สถานประกอบการ นอกจากการทำงานในสถานประกอบการแล้วเนี่ย การประกอบอาชีพอิสระก็เป็นทางเลือกที่สำคัญในการมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้นะครับ แล้วก็บรรเทาปัญหาการว่างงานของประชาชน เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงแรงงานที่มุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าสำหรับการลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยความร่วมมือโครงการสามมในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถาบันการศึกษาสี่แห่งนะครับได้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็รวมไปถึงสถานประกอบการภาคเอกชนอีกสิบสามแห่งอีกด้วยนะครับโดยผู้สมัครร่วมโครงการเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับการบรรจุเป็นพนักงานของสถานประกอบการมีรายได้นะครับได้รับประสบการณ์ทักษะโดยตรงเนี่ยจากการทำงานและก็ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเมื่อหลังจบการศึกษาก็จะได้รับการปรับอัตราค่าจ้างหรือว่าตำแหน่งงานในระดับที่สูงขึ้นนะครับซึ่งก็ถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตเพิ่มศักยภาพและก็ผลิตภาพด้านแรงงานและนอกจากนี้เนี่ยภายในงานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพสู่ อี อี ซี ที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับก็ได้มีตำแหน่งงานว่างเนี่ยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัตรานะครับจากสถานประกอบการ ยี่สิบ แห่งรองรับความต้องการการมีงานทำของประชาชนนะครับอย่างเช่นตำแหน่งวิศวกรโปรแกรมเมอร์แล้วก็ผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ยังรวบรวมอาชีพต่างๆที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเนี่ยมาจัดแสดงจำนวน ยี่สิบ อาชีพอย่างเช่นยูทูบเบอร์สตรอเบอรี่นมสดนะครับการจัดจำหน่ายโดยรถจำหน่ายอาหารเคลื่อนที่หรือว่าฟู้ดทรัคจำนวน ห้า อาชีพนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นนิทรรศการโลกอาชีพโลกการศึกษาการสาธิตการประกอบอาชีพอิสระอย่างเช่นโคมไฟจากช้อนทำขนมตาลนะครับทำซูชิอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้า โอท็อป และภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลือกสมัครงานแล้วก็ประกอบอาชีพตามความถนัดของตนเองซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวต่อไปด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับที่มีการนำผลงานภาพยนตร์วิดีทัศน์และก็ซีรีส์ประเทศไทยออกไปแสดงโชว์นานาชาติในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์และก็ตลาดภาพยนตร์เมืองคานส์ในปีนี้นะครับช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับโดยทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็เปิดเผยว่าคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติโดยกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพาณิชย์และผู้ประกอบการภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะครับร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนงานการส่งเสริมและเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ทั้งในและต่างประเทศเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยรวมทั้งเพื่อเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ที่มุ่งใช้มิติวัฒนธรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศและก็สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยนะครับโดยสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่แล้วก็สร้างรายได้จากอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของประเทศไทยในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้นะครับทีมประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์และก็ตลาดภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยสิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ และก็งานตลาดภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับที่จัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนี้ด้วยที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในนามทีมประเทศไทยภายใต้ชื่อ Content Thailand นะครับในการจัดกิจกรรมส่งเสริมเผยแพร่อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในต่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าปีนี้ประเทศไทยเนี่ยร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์และตลาดภาพยนตร์เมืองคานส์ในปีนี้นะปี หกห้าเนี่ยนะครับกลับมาจัดกิจกรรมในรูปแบบปกติหรือว่าแบบ onsite อีกครั้งหนึ่งซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วมโดยจัดคูหาประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยหรือว่า Thailand Pavilion จำนวนสองคูหาประชาสัมพันธ์คูหาแรกก็อยู่บริเวณ Village International นะครับโดยเป็นการบูรณาการระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของประเทศไทยและก็การจัดกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์โดยมีการให้ข้อมูลอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ไทยข้อมูลทำเนียบภาพยนตร์ไทยข้อมูลทำเนียบละครโทรทัศน์และซีรีส์ไทยนะครับรวมไปถึงข้อมูลการจัดเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า Bangkok ASEAN Film Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับข้อมูลประชาสัมพันธ์มาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยข้อมูลการประสานติดต่อหน่วยงานบูรณาการและก็ข้อมูลอื่นๆที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยและก็การเสริมสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยในระดับนานาชาตินอกจากนี้เนี่ยนะครับคูหาบริเวณ Village International ยังมีการจัดงานเปิดคูหาประเทศไทยการแถลงความสำเร็จในการเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กิจกรรมจัดงานเลี้ยงผู้ผลิตภาพยนตร์โดยจัดเสวนาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระหว่างจัดเลี้ยงการจัดพื้นที่เจรจาสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยและกิจกรรมดำเนินการจับคู่ธุรกิจนะครับส่วนคูหาที่สองนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นการดำเนินกิจกรรมจับคู่ธุรกิจนะครับซึ่งได้จัดคูหาจำหน่ายแล้วก็เจรจาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ไทยสำหรับผู้ประกอบการสิบรายแล้วก็มีกิจกรรมจัดพื้นที่เจรจาสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็กิจกรรมดำเนินการจับคู่ธุรกิจอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยได้มีการจัดงานออนไซต์สำหรับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับแล้วก็ในส่วนของผลงานของประเทศไทยก็ได้เผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการแนะนำประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพสู่วิถีชีวิตใหม่ตามหลักสุขศึกษานะครับรักษาระยะห่างทางกายดูแลสุขภาพและความปลอดภัยในแนวทางปฏิบัติเดียวกันนะครับทางด้านของดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในการประชุมวิชาการสุขศึกษาแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะครับภายใต้แนวคิดล้มหรือรุกนะครับรุกก็คือในการรุกไปข้างหน้านะครับคุณผู้ฟังครับปรับพฤติกรรมสู่ชีวิตใหม่พร้อมปาฐกถาพิเศษนะครับเรื่องพฤติกรรมสุขภาพวิถีชีวิตใหม่และมอบโล่นักสุขศึกษาดีเด่นปี สอง พันห้าร้อยสิบสาม และ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะด้านพฤติกรรมสุขภาพจากผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศเนี่ยนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคนไทยในยุคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คนโดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็พบว่าพฤติกรรมของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงอันดับหนึ่งก็คือการไปร่วมงานสังสรรค์งานมงคลงานอวมงคลนะครับร้อยละ เก้าสิบจุดห้า อันดับที่สองครับการเดินทางท่องเที่ยวและอันดับที่สามก็คือการรับประทานอาหารนอกบ้านส่วนพฤติกรรมของประชาชนที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่นะครับร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่แปด และพฤติกรรมของประชาชนที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหรือว่าเลือกซื้อหน้ากากอนามัยหลายแบบมากขึ้นเนี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งสอง นอกจากนี้ความพึงพอใจต่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในยุคโควิด สิบเก้า ค่อนข้างพึงพอใจร้อยละ สามสิบห้าจุดสี่แปด แล้วก็ไม่ค่อยพึงพอใจร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับนอกจากนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพสู่วิถีชีวิตใหม่ตามหลักการสุขศึกษารักษาระยะห่างทางกายดูแลสุขภาพและความปลอดภัยในแนวทางปฏิบัติเดียวกันจะทำให้ประชาชนอยู่ร่วมกับโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับลดการระบาดแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเช่นการขนส่งการเดินทางการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการสัมผัสอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับรวมถึงเน้นย้ำในส่วนของมาตรการ วี ยู ซี เอ นะครับก็คือวัคซีนนะครับในการเร่งรัดการจัดการฉีดวัคซีน Universal Prevention ในการใช้มาตรการป้องกันตนเองสูงสุด COVID Free Setting สถานประกอบการใช้มาตรการพื้นที่ปลอดโควิด สิบเก้า และ เอ ที เค นะครับก็คือใช้ชุดตรวจคัดกรองเมื่อมีความเสี่ยงเพื่อสร้างความปลอดภัยกับทุกคนนอกจากนี้ประชาชนก็ควรมีความรู้ที่ถูกต้องโดยรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ไม่แชร์ข้อมูลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเพื่อสร้างความเข้าใจความเชื่อทัศนคติค่านิยมมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเกิดการปรับพฤติกรรมสุขภาพสู่ชีวิตใหม่ที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย